โอ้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 หมาดุหมาดุ หมาดุ หมาดุ <laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ครับผม ดู ยามเช้าๆรถเตรียมเข้าห้องพ่นครับ คันนี้ก็เดี๋ยวเข้าห้องพ่นครับ จะเอาคันข้างในออกมา เนี่ย สังจิสังจิ ก็ ลูบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้รอบคัน เดี๋ยวก็ติดกระดาษครับ เดี๋ยวน้องๆก็จะพากันติดกระดาษ ชิ้นอะไรนะครับ ชิ้นอะไร ลูบน้ำไว้หมดแล้วครับ เหลือแต่เก็บงานทำความสะอาดแล้วก็ นำเข้าห้องพ่น คันนี้ก็รอบคันครับ นี่ก็รอบคันครับ โอ้โห เจอแต่งานรอบคันนะพี่น้อง พวกนี้ก็จะเป็นงานด่วนๆนะครับ งานเร่ง นะครับกำหนด อาทิตย์เดียวนะ อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวอย่างเงี้ย อาทิตย์เดียว นะครับ แต่พวกนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากว่า รถมันไม่มีบุบนะ รถไม่มีบุบก็เคาะ ตัวนี้เขาฝาท้ายไม่ให้ทำ ก็ ขัดยาเอานะครับ นี่รอบยกเว้นกระบะฝาท้าย นะ คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่อย นะครับ ผมรื้อจนมือผมแตกหมดอะ คันนี้รื้อกับช่างยุทธ นี่ฮะ รถ แปลกมากเลยยี่ห้อนี้ ทำมาไม่สามารถเปิดฝาหน้าได้นะครับ นี่ฮะ ที่เลาะออกนะครับ นี่ ไม่ต้องบอกยี่ห้อนะ ไม่ต้องบอกยี่ห้อหรอกนะครับ ใครที่คิดจะซื้อรถตู้ยี่ห้อนี้ก็ พิจารณาดีๆนะครับ ถ้าไปดูที่ศูนย์แล้วมันเปิดฝาหน้าไม่ได้นะ ก็พิจารณาเอาแล้วกันนะครับ เวลาชนมานี่ลำบากมากเลย ต้องรื้อออกหมดครับ ชุดคอนโซลภายในรื้อหมดเกลี้ยงเลยนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ รื้อออกให้หมดเลย ทำแค่ฝาหน้าตรงนั้นนิดเดียวเองนะครับ รื้อจนไม่เหลืออะไรเลย เนื่องจากว่ามันเป็นฝาหน้าที่เปิดไม่ได้นะครับ ที่เขาเชื่อมติดมาเลย อาร์คติดมา ช่างยุทธต้อง เลาะออกนะครับ แล้วก็เคาะนะครับนี่วางอยู่นู่นครับ โอ้โคตรลำบากเลย ใครที่คิดจะซื้อรถตู้ยี่ห้อนี้ก็ พิจารณาดีๆ พิจารณาใหม่นะครับ นี่ยี่ห้อ แวบๆแล้วกัน นะครับ ส่วนคันนี้ก็ Hyundai H1 ผมประกอบอยู่นะครับ เดี๋ยว วันนี้จะประกอบต่อนะครับ เป็น ประกอบกันชนหน้า เดี๋ยวเลื่อนก่อน นี่ก็ช่างก็เริ่มลงมากันแล้วนะครับ ช่างก็เริ่มลงมากันแล้ว อยู่ที่อู่เนี่ย เจอทุกยี่ห้อ เจอทุกรุ่นนะครับ รถ แม้กระทั่งเฟอร์รารี่ ลัมโบกินี่ นะครับ อะไรอีกอะ มัสแตงนะครับ ก็เจอ อะไรอีกอะพวกรถหรูๆเจอหมดนะครับ ที่นี่ที่อู่ ซึ่ง ใครเห็นข่าวมั่งที่ว่ารถคัน เฟอร์รารี่ที่ชนกับรถเบนซ์นะครับ แล้วไปฟาดกับรถ กระบะอีซูซุ นั่นก็เอามาซ่อมที่อู่นะครับ เมื่อก่อนเจ้าเพียสนะ ที่เป็นคนขับอะแล้วก็พ่อเขาชื่อพี่กมลนะ เป็นเจ้าของเฟอร์รารี่คันนั้นแหละ ที่เอามาซ่อม นะครับ เขาก็ขับ H1 นะ ตัวพี่กมลเขาขับ H1 แต่ว่าไม่ใช่สีนี้นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงิน นะ เดี๋ยวผม พาพี่น้อง FC ดูให้ทั่วเลย ส่วนคันนั้นน่ะหนักเลยครับ คันนั้นหนักเลย โดนไปน่าจะอยู่ประมาณราวๆแสนแสนนิดๆนะครับ เข้าหมดอ่ะ นี่ ดูดิ ชน ดูคานล่างครับ หักงอเป็นตัว V เลย คานล่าง อันนี้ดึงออกมานะ อันนี้ก็หักเข้าไปด้วยกันหมด ชนตัวนี้แตกนะครับ นี่ ปั๊มฟรี นะครับ แตกหมดอะ ปั๊ม power นะครับ ดูถนนฝาหน้า สภาพฝาหน้าแล้วกัน นี่แอร์แบ็กก็ระเบิดนะครับ แอร์แบ็กระเบิด2ลูกเลย ปกติ ถ้าเป็น ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันมีใต้ขาหรือเปล่า มีครับเนี่ย3ลูกแอร์แบ็กระเบิดหมดเลย3ลูก นะครับ ก็คันนี้ก็เจ็บตัวครับ เจ้าของเจ็บตัวเลยแหละ เพราะว่า ต้องซ่อมเองนะครับ ประกันชั้น3นะ ประกันชั้น3ไม่มี3บวกด้วยนะครับ หนักเลย นะ ชนเหมือนกันเลยกับคันสีขาวข้างหน้านู่น เดี๋ยวพาไปดูคันสีขาวข้างหน้าอีกทีนึง นะ ใครที่ อยากทำสีรถนะครับ จะนำรถเข้ามาซ่อมก็สามารถนำมาได้นะครับ ที่อู่อนันต์2539 กาลาด นะครับ ซอยบรมราชชนนี 68 นะ เบอร์โทรติดต่อก็ 0870221079 นะครับผม เอาเข้ามาทำได้กับเรานะฮะนี่คันนี้ก็โดน ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันครับโดนสไตล์เดียวกันเลยกับคันเมื่อกี้ครับนี่ แต่คันนี้ ท่อหม้อน้ำล่างไม่แตกนะคันนั้นท่อหม้อน้ำล่างแตก ปั๊มฟรี พังนะครับปั๊มฟรีต้องเปลี่ยนแต่ว่าปั๊มน้ำไม่เป็นไรคันนั้นปั๊มน้ำเจ๊ง นะครับโดนเยอะแต่คันนี้เข้าไปถึงนู่นเลย ถึงเนี่ยตัวนี้หักเนี่ย ปั๊มโซล่าขาปั๊มโซล่าหักนะครับนี่ให้ดู นะครับสภาพ ตอนนี้ก็โอ้ น่าจะ อันนี้ก็แสนนะครับนี่ก็โดนเป็นแสนเหมือนกัน แสนสาหัส <laughs> ซุ้มล้อนี่สองล้อเลยสองซุ้มเลยคันนี้คันนั้นซุ้มล้อไม่เป็นไร คัดซีหักคัดซีหน้าหัก ทั้งคู่นะครับคันนี้คัดซีย่นเข้าไปหมดเลย สภาพโอ้ย ช่วงนี้ก็มีแต่รถ ชนหนักๆมานะ ใครที่ใช้รถใช้ถนนก็พยายามระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่า ฝนมันตกนะครับผมฝนมันตก สภาพถนนมันก็ลื่นนะ เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็อยากฝากเตือนนะครับผู้ที่ขับรถ ใช้รถใช้ถนนนะครับระมัดระวังกันด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ใช่